จุดที่ผมยืนอยู่นี้เป็นตลาดการค้าชายแดนช่องสะงำนะครับผมเรียกว่าเมืองใหม่ช่องสะงำอ่าทีแรกผมเข้าใจว่า ตรงนี้จะเป็นจุดเข้าออกของคนเขมรเข้าไปยังเมืองไทย คือ เขา ให้คนในพื้นที่ถ้าไม่มีพาสปอร์ตนี้เขาเขาเขาจะ ให้มาทำบัตรผ่านแดนที่นี่นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เป็นตลาดส่วนมากมีแต่คนเขมรเขาเข้ามาตลาดครับมาเขาไม่ได้เข้าไปลึกกว่านั้นเท่าที่เห็น คือรถสองแถวรับจากหน้าด่าน แล้วก็ จะกลับ จะกลับฝั่งเขมรก็คือเขาเขามาซื้อของนั่นแหละครับมาตลาด เออผมก็แปลกว่า <laughs> ตลาดบ้านเขาเป็นยังไงมันไม่มีหรือยังไงถึงได้ข้ามมาซื้อ เขาแค่ ปั๊มบัตรผ่านแดนออกมาซื้อของเท่านั้นนะครับเขาไม่ได้ไปไกลมากกว่านั้นอันนี้เป็นตลาดเดี๋ยวผมจะพา เข้าเดินดูในตลาดนะครับ แปลก อันนี้เป็นตลาดการค้าชายแดนช่องสะงำ ตลาดน่าจะมีทั้งวัน ลุงตลาดนี่มีซุมือหรือเป็นบางมือครับ
อาทิตย์กับพฤหัสครับ
นี่มีแต่อาทิตย์กับพฤหัสเหรอ
ครับ
อ๋อผมนึกว่าเป็นตลาดทุกวันอันนี้ที่เขามาเขามาซื้อของซื้อแม่นบ่
ครับ
งั้นก็แสดงถ้าไม่ใช่อาทิตย์กับพฤหัสก็เงียบ แม่นบ่ครับ โอเค เป็นตลาดนัดครับ เห็นคนฝั่งโน้นเขาข้ามมาเขาหอบของกลับไป คนเขาไม่ได้ไปลึกกว่านี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> อ๋อ ตลาดนัดนะ โอ้แต่แต่แม่ค้าก็น่าจะเป็นคนไทยพูดเขมร
ไม่ถึงว่าสี่ขีดโอ้เจ้าเนี่ย
<laughs>
ทำให้แต่ยายอารมณ์เสีย
อ่าผมผมก็มา โชคดีฮะพฤหัสกับอาทิตย์นะผมมาเจอตลาดนัด เป็นตลาดการค้าช่องสะงำมีที่ รับ แลกเปลี่ยนเงินด้วยนะครับ อืม อ่าส่วนมากพ่อค้าแม่ค้าก็น่าจะพูดเขมรได้หรือเป็นคนเขมรข้ามมาขายเลย ตลาดนัดก็นัดไม่ใหญ่ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับ คนก็มาซื้อของแล้วก็กลับไปแค่นั้นเอง เดี๋ยวผมจะพาเดินล็อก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  จะพารอบล่อน ตลาดเก็บไปบ้างแล้ว <laughs> เก็บไปบ้างแล้วมีตอนเช้าครับ หรือยังไม่เข้ามาไม่แน่ใจ เป็นยังไงล่ะครับไม้ละเจ็ดสิบ ใครบอกคือ มาดูปลาหมึกนะตัวละหกสิบไม้ละสิบ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเต็มเลย โอ้ เป็นร้านขายของ เต็ม ผมเห็นเขาซื้อไก่ออกไปเยอะเลยผมอยากรู้ว่าไก่ <laughs> ไก่ย่างครับ ย่างไม่ทันเลย ขายดีครับเลยครับ ย่างไม่ทันเลยไก่ขายน่องเท่าไหร่ครับ
อ่า น่องสี่สิบครับผม
โอ้สี่สิบบาทนะผมเห็นเจ้านั้นมันซื้อออกไปเป็นยี่สิบกว่าใหม่นะผมเลยของใจว่า อยากรู้ราคาครับผมเพิ่นก็ขายปกติครับ สี่สิบไม่ไม่ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ผมไม่ได้ขายชาร์จอะไรเลย
มีสี่สิบห้าสิบ
อ่า ก็ไม่ได้ขายชาร์จเนาะครับราคาปกติเลย ก็ประมาณนี้ไม่ใหญ่คักอยู่ครับ ขายธรรมดา ธรรมดาเดี๋ยวอยู่พาเบิ่งตลาดตลาดมีวันอาทิตย์ครับพฤหัสติครับ
ครับผม
ถ้าผมคือโชคดีแต่ว่า <laughs> อ่าเดี๋ยวผมจะพาเดิน ดูดูรอบๆตลาดเด้อ โอ้บางเจ้าก็ขายดีคักหลาย มันมีแต่คนฝั่งโน้นมาเดินเลย ผมก็เลย <laughs> ไม่รู้จะทำอะไร พยักหน้า แม่ค้าก็มีทั้งไทยทั้งเขมร อันนี้ก็เป็นอาหารทะเล เนี่ยโอ้โหอย่างนี้มันเอามาแจกหรือมาขายนะนี่เขาจะขน ขนกลับไปขายฝั่งเขมรนะครับเนี่ย เมื่อเช้าผมเห็นรถคันนี้วิ่งสวนมาแล้วแหละมาเอาของไปขาย เป็นลูกชิ้นไส้กรอกครับ ป๊าด อันนี้ก็คนนี่ก็นั่งเฝ้าของไว้ครับ ซื้อแล้วเตรียมไปขายโอ้ซ้ำคนมาแจกเลยนี่ บือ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  คนที่มาซื้อก็ฝั่งโน้นหมดเลย แล้วก็ไม่ได้ขายถูกนะครับ มาดูราคาของ ยังกับแจกฟรี <laughs> อันนี้ส่วนนี้ก็ว่าขายอาหารอาหารทะเล บางเจ้าก็ดีจนคนคนลุมเต็มเลย บางเจ้าก็ยังเงียบ อืมแม่ค้าก็ต้องพูดเขมรได้นะ ผมไม่แน่ใจฝั่งโน้น มาขายเองหรือเปล่าถ้าพูดเขมรไม่ได้จะขายได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เนี่ยที่นั่งว่างๆ ขายเครื่องไฟฟ้าก็มี เป็นตลาดไม่ใหญ่เท่าทางช่องจอมนะ แต่ช่องจอมไม่รู้ว่าเขาเข้าออกกันยังไงแต่นี่เห็นเห็นชัดเลยว่านั่งรถสองแถวกันเข้ามา ตลาดการค้าชายแดนช่องสะงำ ราคาขายของก็ปกติ
លេងហើយលេងលេងក្បត់ជាតិចាំមើលណា ไม่បានមិនបានក្បត់ជាតិហ៎ โอ้ยหนักทำไมรถหนักจัง
นี่ก็ร้านรับแลกเงิน <laughs> ตลาดการค้าชายแดนช่องสะงำ เอ้า น้องคนนั้นนี่วะ แฟนแฟนเราต้องอยู่แถวนี้ด้วย อันนี้จะให้ดูนะ เอ้าเขาที่ถ่ายรูปไป
เอาเนี่ย เอากัน เอาเดี๋ยวให้เท่ากันเหรออ๋อมึง อ่า เราเขาจะก็ไม่บังด้วยอ่ะรู้จะบังได้นะ ถอดค่ะหมดรู้จะบังด้วยได้นะ มามามาอ่ะอ่ะเนี่ยแต่แต่แต่มาเอาเตียบเลยเตียบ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  เตียบ เลื่อนเลื่อนเยอะมากเลื่อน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 มามา เยี่ยมก็เยี่ยมแต่แต่ยมแต่ยม
เขาข้ามเข้ามาซื้อของแล้วก็กลับแค่นั้นเอง
ทำไมดิทำไม
ให้คนอื่นอุ่มมันไม่ยอม <laughs> อ่าให้ตังค์ซื้อขนมเด้อ นี่คนนี้คนนี้
ครับ
ครับ เมื่อกี้เจอฝั่งโน้นนะ ฝั่งโน้นไม่ไม่มีใครพูดไทยได้
ไทยเอา
ผมผมจะนั่งรถเที่ยวมันเที่ยวไม่ได้ มอไซค์พูดไทยไม่ได้สักคนเลย อันนี้ผมจะพาเดินอ้อมเลาะๆเขาก็มาซื้อของแล้วกลับไปเที่ยว กลับไปใช้ ผมนึกว่าเขาต้องเข้าทำงานในเมืองไม่ใช่ เป็นตลาดนัด ผม ก็มีแค่นี้อันนี้เป็นของใช้ อันนี้ เรียกไว้เรียกไว้เรียกไว้ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะจะล่อนอีกรอบ โอ้เขาเขามาซื้อของกินของใช้จริงๆในเมืองนี้ อันนี้ขายชา ไก่เจ้านั้นขายดีมาก นี่เป็นการค้าขาย เป็นขนมอันนี้ เดี๋ยวผมจะ คือคนคนคนไม่ไม่ไม่เยอะแต่ว่าฝั่งโน้นเขานั่งสองแถวมา ต่อคันต่อคันต่อคันเพื่อมาซื้อของ แล้วก็กลับไปบ้านเขาประมาณนี้ เออก็แปลก แต่ตลาดทางเขาไปอีกสิบห้ากิโลนะครับผมถามข้อมูลฝั่งโน้น ตลาดการค้าชายแดนไทย ช่องสะงำ คนมาส่วนมากก็มีแต่คนฝั่งโน้นมาซื้อของไปขาย เดี๋ยวผมก็ เตรียมโกโฮมเตรียมไป นี่เดี๋ยวผมจะเตรียมกลับแล้ว ของก็ราคาปกตินะไม่ได้ชาร์จอะไร ของบางอย่างก็เหมือนแจกเลยครับประเภทไส้กรอกลูกชิ้น กลับได้ครับ <laughs> ด่านชายแดนไทยก็ไม่ <laughs> ยันเจ้าหนีน้ำบ่ครับ <laughs> เซลเล่นเนาะค่ะเซลค่ะเซล อันนี้ก็เป็นทางบ้านเขา มาเที่ยวมาซื้อของ ตลาดการค้าชายแดนช่องสะงำ เดี๋ยวผมก็คงจะกลับ เดี๋ยวมีที่จอดรถ บ้านเขามาเอาของก็ไป แค่นี้นะครับ